สวัสดีพี่น้อง หลังจากแม่ใหญ่สำรวยปลูกแตงแล้วกะสิมาอัปเดตทางไปตัดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกน้ำเซาะทางขาดพี่น้องเบิ่งเด้อ พ่อใหญ่ภูวเดชลาวมาขุดมื้อเช้านี่พี่น้อง ขุดถม ขุดถมทาง เบิ่งติล่ะ พอได้เอารถมาขนหญ้าได้ เบิ่งติพี่น้อง สูก อันนี้ไฮ่ข้างเทิงเด้อพี่น้อง ไฮ่ทางบน อันนี้หญ้าก็ตัดออกไปแล้วก็งามอยู่พี่น้อง เพราะว่าฝนถืก ก็ลงไปตัดฝั่งพุ้นนั่นล่ะพี่น้อง ตัดบ่ได้ ฝั่งพ่อใหญ่ภูวเดชลาวตัดอยู่นั่นล่ะ ตัดบ่ได้ นี่สำรวยกะ รถมอไซค์ก็บ่กล้าขี่ลงมา มันแฉะมันจื้นพี่น้อง เซาะขาดบักอย่างแฮง เบิ่งธรรมชาติ หญ้าเขียวอูดเขียวเอาพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นแก่หมด หญ้าแก่หญ้าเฒ่าหมด ฝั่งพุ้นข้างบน สระฝั่งพุ้นพังหมด พุ้นข้าวเหนียวแม่ใหญ่สำรวยสอดแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวสอดแล้ว แม่ใหญ่สำรวยกะสิไปหาพ่อใหญ่ภูวเดช จ่งคูไว้บักอย่างใหญ่ได้พี่น้อง เฮ็ดทางคูไว้ ไว้ถ้าลงมาตัดหญ้า เลี้ยงงัวโดยเฉพาะเนาะ เลี้ยงงัวนำกับปลูกผลหมากรากไม้กินนำ ปลูกผักปลูกพืชกินนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวนี่มันบ่แม่นรายได้ประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงงัวน่ะ คันบ่เป็นปีสองปีเฮาก็บ่ได้เงินได้พี่น้อง เฮาก็ต้องหาเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ปลูกผักปลูกหมี่กิน พ่อใหญ่ภูวเดชลาวก็มาตัดถ่า แม่ใหญ่สำรวยปลูกอันแตงแล้วมื้อตะกี้นี่ ปลูกพอแต่ได้กิน เหลือกินก็ได้เอาไปแลกกาแฟเขาขาย เพิ่นก็ตัดเลาะป่าอ้อย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ลาวตัดไว้งามคือหยังนี่ ลาวตัด มันแก่พี่น้อง มันจื้น มันแฉะ มันลงบ่ได้ เหลือหลายเติบได้นั่นพุ้น ฝั่งที่ถ่ายให้เบิ่งทีแรกแฮงแต่บ่ทันได้ตัดอยู่พี่น้อง พี่น้องทางไกลโทรมากะมาเอาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันแบบว่าคันเฮาส่งไปพัสดุเคอรี่ ย้านมันบ่ฮอดมื้อหนึ่งเลยแหมพี่น้อง มันเหลือง กะย้านเพิ่นเอาไปปลูก เพิ่นกะสิบ่ได้ตามความคาดหมายคาดหวังเนาะ กะย้านว่าตั๋วกันเนาะพี่น้อง เอาไปปลูกมันบ่เกิด มันกะบ่เสียความรู้สึกนะ แต่ว่าเขตใกล้ๆบ้านเฮานี่ได้อยู่พี่น้อง ใกล้ๆอำเภอบัวเชดเฮานี่ อำเภอบัวเชดสังขะไปมื้อเดียวนี่ เอามาหว่านได้เลยพี่น้อง แต่หญ้านี่รับรองได้เลย ที่แรกมันเกิดบ่ดีดอกพี่น้องนี่แถวนี้ ที่แรกเกิดบ่ดี พอตัดสี่เทื่อห้าเทื่อเบิ่งติล่ะพี่น้อง หนาตึ๊บ คันมันแก่งัวเพิ่นกะกิน เพิ่นกะเลือกๆ อยู่ แต่ว่าบ่เอาใส่ให้เพิ่น เพิ่นกะตื่นขึ้นมามื้อเช้าก็หมดคือเก่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเฟืองจักเม็ด เฟืองปีที่แล้วเอาไว้ มันบ่พอกินพี่น้อง มันแล้ง เฟืองมันน้อยเลยบ่ได้ กะคลิปนี้แม่ใหญ่สำรวยกะอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้อง วันนี้แม่ใหญ่สำรวยกะสิเอาคาดใส่เข่ง กองไว้ คาดกองไว้ กองไว้ กะสิเอาแบกขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ กะมาชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อ แฟนคลับพี่น้องทางใกล้ทางไกล แม่ใหญ่สำรวยฮักแฟนคลับทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ